ล่าสุด account ของน้องๆ Baby Monster มีการเปิดเผย spoil We Go Up นั่นเองนะคะ ที่จะมีการปล่อยล่าสุด โดยอันนี้บอกว่าเป็น We Go Up Mood Clip นะคะ Night Ver ก็คือแบบว่ามีความคลิกแคลก2 3มากแม่ จะมีการปล่อย 10 ตุลาคมเวลา 11 นาฬิกาไทยนั่นเองค่ะ เพื่อนๆได้เห็นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ mood and tone แน่นอนว่าทุกคนต้องคิดถึงคลิกแรกแน่นอน ถ้าหากว่าออกมาเป็นคลิกแรก 2.1 นี่แม่ๆแฟนคลับบอกเดินด่าแน่นอนนะคะ แต่ว่า mood ไว้ต่างๆ คือคล้ายมากเลยอะไม่แน่ค่ะ เพราะว่าอันนี้คือเขาบอกว่าเป็น Night ver เนาะอาจจะมีเวอร์ชั่นสดใส 12 สีเลยก็ได้นะคะ ต้องรอติดตามอยากได้เพลงแบบไหนคะแม่ๆโอ้โห ใน detail นี่ก็จะมีแบบว่าความ art ใดๆอยู่มากนะคะ เป็นภาพตึกเป็นภาพแบบ street เวอร์เนาะมีการติดสติกเกอร์อะไรอยู่เสาไฟเต็มเลยนะคะ We Go Up แล้วก็มีการเผยให้เห็นโทรศัพท์สาธารณะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีการระบุวันปล่อยเป็นไฟแดงก็มีนะคะ เป็นน้องๆเบมอนก็ไม่ได้ดำซะทีเดียวเนาะมีเขียวตัดดำมีการซูมไปค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้จะมีการชี้ลูกศรไปนะคะ มีการปล่อยวันไหนก็ว่ากันไป แล้วก็เป็นถ่ายให้เห็นเหมือนถนนนั่นเองนะทุกคนอ่ะ mood คลิปนี้ก็คือมันภาพขาวดำมากๆ แต่ว่าโคตรเท่นะ queen ฮิปฮอปจะมาอีกแล้วใช่หรือไม่คะเนี่ยขนลุกตั้งแต่ยังไม่ถึงวันเลยนะคะเบมอนรอบนี้ก็จะสร้างความไวรัลอีกแล้วค่ะแม่ๆเอาละเบมอนนะคะจะ comeback We Go Up ใจแม่ๆมาแน่นอนค่ะ ได้กลิ่นฮิปฮอปหนักมาก ได้กลิ่นความเท่ความปังความเด็กปีศาจตัวแม่เกี่ยมเลยคำนี้มาแน่นอนค่ะ รอติดตามได้เลยอย่างไรก็ฝากไปชมคลิปนี้กันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไป engage กดหัวใจกันด้วยนะ แต่ว่าถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะสำหรับver Night ล่าสุดเนี่ยอันเนี้ยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นสิ่งที่แม่ๆเขามีการมาม้อกันว่า YG ควรทำตั้งนานแล้วปะคือก็มีการพูดถึง Hot Sauce นะคะว่าหลุด QC <laughs> ประมาณนี้นะ มันไม่มีความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเลย แต่ว่าอันนี้ดูเหมือนว่าจะมีแฟนตาซีเยอะนะคะเนี่ยเป็นวิดีโอต่างๆเนาะเป็นส่วนประกอบในคลิปนะคะ ที่น่าติดตามกันเลยทีเดียวค่ะอ้าวอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับเบมอน อย่าลืมเข้าไปชมคลิปนี้กันเยอะๆนะคะ